สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวง ตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีมะเส็งครับ จะเป็นการวิเคราะห์ดวงประจำเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เดือนธันวาคมนี้ครับผมบอกเลยว่าจะเป็นเดือนแห่งการจัดระเบียบชีวิตก่อนจะเข้าสู่ปีใหม่ เพื่อให้ดวงคุณพุ่งแรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ชาวปีมะเส็งทุกท่านครับ เดือนธันวาคมนี้ไม่ใช่แค่เดือนสุดท้ายของปี แต่มันคือเดือนที่คุณจะได้จัดระเบียบชีวิตของตัวเอง ให้คุณพร้อมครับสำหรับปีใหม่ จากความยุ่งเหยิงที่ผ่านมาของชีวิต ปัญหาที่คาราคาซังจะเริ่มเห็นทางออก งานที่ค้างคา การเงินที่ตึงความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ทุกอย่างกำลังถูกจัดเรียงใหม่ ให้คุณได้ ผลผลลัพธ์จริงๆแล้วครับ พลังของเดือนนี้คือความสงบนิ่ง บวกการวิเคราะห์ คุณไม่ได้ต้องรีบวิ่งครับ แต่ต้องชัดเจน และใช้สติอย่างแม่นยำ เพราะว่างูที่ใหญ่ ไม่ต้องรีบ แต่ ไปช้าๆ แบบถึงเป้าหมาย ชัวร์ๆถึงเป้าหมายแน่นอนเชื่อผมนะครับ ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับ ท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆจากทางผมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่านะครับ เรื่องแรกนะครับ ดวงด้านการงานครับสำหรับท่านที่ทำงานประจำเดือนนี้เป็นช่วงที่คุณนะครับ ต้องใช้ไหวพริบและประสบการณ์ จากที่คุณสะสมมานะครับ งานที่เคยล่าช้าจะเริ่มมีคนเห็นคุณค่า คุณจะมีโอกาสนะครับ ได้ทำโปรเจกต์สำคัญสำคัญ หรือถูกเลื่อนชั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายตำแหน่งนะครับ แต่เป็นการโยกย้ายไปในลักษณะที่ดีขึ้นนะครับ ผมฝากระวังเรื่องของคำพูดคำจาครับ การพูดประชดประชันนะครับ หรือว่าการตัดสินใจอะไรที่ด่วนตัดสินใจ ตัดสินใจอะไรที่เร็วจนเกินไปนะครับ ผมอยากให้เวลาจะตัดสินใจอะไรต้องชัดเจน และก็มั่นใจ ในการตัดสินใจ ครั้งนั้นๆนะครับ จะทำให้คุณดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ สิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณมากๆเลยนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ จะมีอยู่สามเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งจะเป็นโปรเจกต์ที่คุณได้รับมาทำ แต่ แต่จะเป็นโปรเจกต์ที่คุณโดนเรียกไปช่วยกลางทางนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นโปรเจกต์ที่คุณทำตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ โปรเจกต์นี้จะ ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ ถ้าคุณตั้งใจทำออกมาได้เต็มที่นะครับ จะผ่านไปได้อย่างดีเลยนะครับ คุณจะได้งานด่วนนะครับ แบบไม่คาดคิดนะครับ สืบเนื่องจากโปรเจกต์เมื่อสักครู่เลยนะครับ แต่งานด่วนนี้นะครับ คุณจะได้เครดิตแบบเต็มๆ ผมขอให้ตั้งใจทำให้ดีนะครับ เรื่องที่สามครับ จะเป็นปัญหาที่คุณค้างคาย ค้างคามานานนะครับ เดือนธันวาคมนี้จะเริ่มคลี่คลายลงแล้วครับ ผมยินดีด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนครับที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ใครที่ทำธุรกิจเดือนนี้ครับ จะเหมาะมากๆเลยนะครับ กับการปิดการขายนะครับ แล้วก็ปรับกลยุทธ์ใหม่ ลูกค้าเก่านะครับ อาจจะกลับมามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ลูกค้าใหม่ก็จะโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ครับ โผล่มาแบบคุณไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับ คุณจะมีเกณฑ์ได้รายได้พิเศษนะครับ หรือได้ดีลใหญ่ๆนะครับ เข้ามาก่อนปีใหม่นะครับ สิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณมากๆ มีสามเรื่องเช่นเดียวกันครับ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว หนึ่งนะครับ รายได้ปิดสิ้นปีนี้เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว เติบโตขึ้นด้วยนะครับ งานที่เคยคิดว่ายกเลิกคุณไปแล้ว จะกลับมาเดินต่อในเดือนนี้นะครับ มีโอกาสรีแบรนด์หรือขยายลายสินค้าได้สำเร็จนะครับ ถ้าคุณกำลังคิดเรื่องนี้อยู่ เดือนนี้โอกาสดีมากๆ เริ่มได้เริ่มเลยนะครับ ส่วนท่านไหนครับที่ทำงานอิสระนะครับ หรือว่าเป็นฟรีแลนซ์นะครับ เดือนนี้คุณจะถูกเรียกใช้บ่อยขึ้นครับ โปรเจกต์จะเข้ามาแบบต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้น คุณฟังผมแบบนี้แล้วนะครับ อย่าปฏิเสธงานอะไรที่มันยากๆ งานอะไรที่ท้าทายท้าทายเนี่ยนะครับ ผมอยากให้รับไว้นะครับ รู้เลยว่าเหนื่อยนะครับ แต่ผลตอบแทนที่ได้รับมาเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณที่มีโอกาสสูงมากๆ สาม เรื่องเช่นเดียวกันนะครับ หนึ่ง งานใหม่จากแหล่งที่ไม่คาดคิดนะครับ จะเข้ามาหาคุณ สอง นะครับ คุณจะมีโอกาสสร้างชื่อเสียงในวงการงานอิสระในวงการฟรีแลนซ์ เพราะฉะนั้นงานที่คุณรับมาทุกงานนะครับ คุณต้องละเมียดกับงานที่คุณได้ทำ คุณต้องทำให้ดีนะครับ คุณต้องแบบตั้งใจทำออกมาให้แบบตรงกับที่เขาต้องการนะครับ รับงานอะไรต้อง เอ่อ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนให้ถามเขาให้ละเอียดนะครับ อ่า เรื่องที่สามนะครับ คุณจะได้ร่วมโปรเจกต์ที่ เพิ่มเครดิตเงินเข้ามา ก็คือโปรเจกต์นี้จะต่อยอดให้คุณมีรายได้ได้มากมายก่ายกองเลยนะครับ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเป็นจังหวะเชื่อมต่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ดีมากๆนะครับ ส่วนดวงด้านการเงินนะครับ เดือนนี้โอ้โห ดวงการเงินจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ กว่าเดิมนะครับ การเงินจะเริ่มสะพัดครับ รายได้หลักจะมั่นคงขึ้นครับ รายได้เสริมก็จะเริ่มเดิน สำหรับใครที่เป็นคนขยันเนี่ยนะครับ รายได้เสริมก็จะเริ่มวิ่งเริ่มเดินนะครับ มีโอกาสจะได้เงินก้อนจากงานเก่าๆนะครับ หรือว่าการลงทุนที่กำลังรอดำเนินการนะครับ ช่วงปลายเดือนเหมาะมากๆครับ กับการจัดการหนี้เก่าๆที่ค้างคา รายจ่ายสำคัญสำคัญเนี่ยนะครับก็จัดการได้หมดนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้เกี่ยวกับการเงินนะครับผมฝากไว้สามเรื่อง หนึ่ง งานที่เข้ามาจากการปิดบัญชีปลายปีนะครับอันนี้นะครับเงินเข้ามาค่อนข้างเป็นเงินก้อนฝากเก็บสำรองไว้ด้วยนะครับเก็บไว้เพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับสองคุณจะได้เงินก้อนจากลูกค้าเก่าหรือธุรกิจที่ลงทุนไว้นะครับอันนี้ก็เป็นเงินก้อนก้อนที่สองที่จะได้มาอีกนะครับซึ่งเงินก้อนนี้นะครับก็ลองแบ่งไว้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับถ้าคุณไหว ห้าสิบ แรกนะครับเอาไปลงทุนนะครับ เพื่อให้เงินงอกเงยอีกห้าสิบหลังก้อนนึงนะครับก็เก็บไว้ใช้หมุนเวียนนะครับเรื่องที่สามนะครับระวังค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะครับค่าใช้จ่ายแบบนี้ฟังดูอาจจะดูน่ากลัวนะครับแต่ดวงของคุณเนี่ยยิ่งจ่ายค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่เนี่ยสิ่งที่ตอบแทนกลับมาคือรายได้คือเงินนะครับยิ่งจ่ายยิ่งคุ้มค่าโอ้ดวงดีจริงๆนะครับส่วนคนโสดนะครับเดือนนี้เสน่ห์คุณเพิ่มขึ้นแบบเนียนๆนะครับความรักจะมาจากงานนะครับหรือคนแนะนำนะครับความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้นนะครับค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีในระยะยาวนะครับเหตุการณ์จะเกิดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนธันวาคมนี้นะครับคุณจะเจอคนที่ถูกใจนะครับจริงใจนะครับจริงจังนะครับจากการทำงานหรือทำงานสังคมนะครับมีโอกาสได้สร้างความสัมพันธ์กับเขายาวๆเลยนะครับคนนี้นะครับก็ลองดูดีๆนะครับส่วนคนที่มีคู่ครับเดือนนี้คุณต้องชัดเจนนะครับ เปิดใจคุยเรื่องที่คุณค้างคาเรื่องที่คุณพูดไม่ชัดเจนนะครับจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะครับจะเริ่มนิ่งและมั่นคงขึ้นครับถ้าคุณพูดตรงนะครับ พูดตรงจริงใจอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับความรักบางทีก็ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โห วนอยู่ในอ่างกว่าจะลงนะครับพูดตรงๆนะครับแต่พูดแบบให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับคุณมีเกณฑ์จะได้วางแผนวางแผนงานใหญ่นะครับ เช่นซื้อบ้านร่วมกันทำกิจกรรมอะไรร่วมกันนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณสูงมากๆนะครับในเดือนนี้นะครับก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเคลียร์เรื่องที่คุณค้างคาใจกันนะครับถ้าใครมีเรื่องค้างคาใจกันเคลียร์ได้เคลียร์เดือนนี้นะครับถ้าใครทะเลาะกันอย่าปล่อยให้ข้ามวันข้ามคืนเคลียร์กันในวันนั้นเคลียร์กันในคืนนั้นนะครับมีโอกาสคืนดีกันสูงครับถ้าเคลียร์กันนะครับแล้วก็ดีไม่ดีจะได้วางแผนอนาคตร่วมกันด้วยนะครับความสัมพันธ์ของคุณจะค่อยดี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 ขึ้นเรื่อยๆนะครับจะอบอุ่นมากขึ้นครอบครัวจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูกันเรื่องสุขภาพพลานามัยนะครับพลังสุขภาพของเดือนนี้นะครับถือว่าแข็งแรงดีมากนะครับร่างกายนะครับก็ค่อนข้างดีนะครับแต่ถามว่าคงไม่ได้ดีไปซะทุกอย่างถูกไหมนะครับก็คงมีจุดที่ต้องระวังนะครับโดยเฉพาะหลังนะครับไหล่คอนะครับอันนี้อาจจะเกิดอาการปวดเมื่อยนะครับอักเสบจากการทำงานหนักนะครับเพราะฉะนั้นก็ ลองดูแลตัวเองให้ดีนะครับพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้มากๆนะครับดื่มน้ำให้เยอะๆนะครับปีมะเส็งเนี่ยนะครับเป็นปีที่ไม่ค่อยทานน้ำเป็นปีที่กินน้ำน้อยนะครับก็ลองดื่มน้ำให้เยอะๆนะครับถ้าทำไม่ได้ก็ลองตั้งเวลาเลยนะครับว่าตั้งเวลาเวลานี้ฉันต้องดื่มน้ำเท่านั้นดื่มน้ำเท่านี้นะครับดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับดูแลตัวเอง balance เรื่องของการทำงาน balance เรื่องของการพักผ่อนนะครับเพื่อเตรียมร่างกายเตรียมใจลุยงานต่อลุยสู้ชีวิตต่อในปีหน้านะครับ ชาวปีมะเส็งนะครับเดือนนี้นะครับลักษณะที่นิสัยที่โดดเด่นของชาวปีมะเส็งเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับเพื่อนำพลังชีวิตที่โดดเด่นในเดือนนี้ไปปรับใช้ในการทำงานในการใช้ชีวิตเพื่อให้คุณสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับชาวปีมะเส็งเดือนนี้ครับจะมีความเฉียบคมครับและจะมีความใจเย็นครับคำพูดคุณจะมีน้ำหนักมากๆนะครับคนรอบข้างจะเชื่อถือนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่ดีสิ่งที่เด็ดในเดือนนี้นะครับคุณต้องใช้ให้ถูกที่ถูกทางนะครับ แนะนำให้เอาไปใช้นะครับเอาความสามารถเอาจุดเด่นนี้นะครับไปใช้ในการเจรจาเกี่ยวกับการทำงานนะครับหรือปิดการขายปิดดีลต่างๆนะครับพลังนี้จะช่วยคุณได้ทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินนะครับรับรองว่าคุณจะสำเร็จเร็วยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับแต่อย่าใช้ผิดวิธีนะครับผิดวิธีอาจจะเข้ามาตรงกันข้ามก็เป็นได้นะครับเคล็ดลับเสริมดวงครับ ดวงเรานะครับไม่ว่าจะดีแค่ไหนนะครับการเสริมดวงก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เราสบายใจทำให้เราโล่งใจทำให้เรารู้สึกปลอดภัยนะครับแนะนำครับเสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะครับหรือเกี่ยวกับไฟนะครับช่วยเหลือคนที่เริ่มงานใหม่นะครับเช่นน้องใหม่คนที่จบใหม่ๆจะเปิดพลังชีวิตให้คุณชัดเจนและมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับสีมงคลของคุณจะเป็นสีเขียวเข้มสีน้ำตาลทองนะครับทิศที่มงคลจะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือวันดีของคุณในเดือนนี้จะเป็นวันพุธและวันศุกร์นะครับยิ่งจะดีขึ้นไปอีกนะครับคุณควรดูแลบิดามารดานะครับให้ท่านกินอิ่มนอนหลับมีความสุขกตัญญูกตเวทีจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเดือนธันวาคมนี้ครับผมบอกเลยว่าคือเดือนที่คุณจะได้จัดระเบียบชีวิตครับปัญหาที่ค้างคามานานจะเริ่มคลี่คลายเงินและงานครับจะเริ่มชัดเจนคนปีมะเส็งครับผมฝากไว้ด้วยนะครับว่าอย่ากลัวการเริ่มใหม่เพราะพลังของคุณเนี่ยอยู่ในมือแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะเริ่มใหม่แบบไหนวิธีไหนถ้าคุณทำมันด้วยเต็มที่คุณผ่านมันไปได้ด้วยดีแน่นอนนะครับถ้าคุณฟังผมแล้วคุณพร้อมที่จะจัดระเบียบชีวิตและเปิดรับโอกาสใหม่ๆนะครับผมขอให้คุณพิมพ์ใต้คลิปครับว่าปีมะเส็งพร้อมพุ่งแรงปีมะเส็งดวงพร้อมเฮงพร้อมปังนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องมหาเฮงทีวีนะครับเพื่อรับฟังดวงใหม่ๆก่อนใครรับพลังงานดีๆรับสิ่งดีๆจากทางผมผมเชื่อเลยว่าถ้าคุณรู้ล่วงหน้าแล้วคุณจะนำสิ่งที่เด่นในเดือนนั้นๆเด่นในช่วงนั้นๆไปปรับใช้เพื่อเกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ใต้คลิปครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ